สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดงานครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาปีที่ 18 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะสนองงานในสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานสงฆ์ที่หอประชุมพุทธมณฑลสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมได้มีพิธีทำบุญทักษิณานุปทานแก่ผู้มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาเนื่องในวาระครบรอบวันสถาปนาปีที่ 18 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารประธานคณะสนองงานในสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานสงฆ์พร้อมกันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาตลอดจนรองสมเด็จพระราชาคณะพระเถระกรรมการมหาเถรสมาคมนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในพิธี ทั้งนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาความสำคัญตอนหนึ่งว่าพระศาสนาจะมั่นคงดำรงอยู่ได้ทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันทำนุบำรุงอุปถัมภ์ด้วยกำลังกายกำลังความรู้และกำลังทรัพย์แม้กำลังทรัพย์ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งพระศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้าจะดำรงมั่นคงได้ก็ด้วยศึกษาความรู้หลักธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วนำหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัตินี่คือหลักจำเป็นที่จะดำรงพระศาสนาสืบไปให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรู้สึกสำนึกว่าเรามีกำลังพร้อมจะช่วยอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงสืบไปด้วยกำลังความสามารถของเราอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ต่อสังคมต่อโลกนี้ด้วยนายณรงค์ทรงอารมณ์กล่าวว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นหน่วยงานขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีให้การสนองงานคณะสงฆ์และรัฐโดยทำนุบำรุงส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาดูแลรักษาอุปถัมภ์คุ้มครองและส่งเสริมพัฒนางานพระพุทธศาสนาดูแลรักษาจัดการศาสนสมบัติพัฒนาพุทธมณฑลให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาตลอดจนพัฒนาบุคลากรทางพระพุทธศาสนาสถาปนาในวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2545 ครบ 18 ปีวันนี้จึงจัดให้มีพิธีทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศแก่พุทธศาสนูปถัมภกที่ล่วงลับตลอดจนพิธีทำบุญเพื่อเฉลิมฉลองในวันคล้ายวันสถาปนาด้วย